เอาแล้วสิคะทุกคน สวัสดีจ้า อยู่กับพิกอีกแล้วนะคะ ทุกคนจ๋า ล่าสุดทุกคนใครได้ดูข่าวบ้างโค้ชอ๊อต เรียกตัวน้องออมสินศศิภาพร กลับเข้ามาทุกคน ดีใจกับน้องนะ คือ หลังจากที่น้องไม่ได้ติดรายชื่อนะคะ ทุกคนล่าสุดก็คือโค้ชอ๊อตเรียกตัวน้องกลับมา ก็คือ ฟอร์มน้องอ่ะจะบอกว่าออมสินอ่ะ น้องเป็นคนตีแรงนะทุกคนตีแรงเสิร์ฟแรงตีดี แต่น้องยังขาดความมั่นใจนะทุกคน พอน้องได้โอกาสนี้กลับมา อยากให้น้องแบบฟอร์มดุดุมาก โค้ชอ๊อตน่าจะดึงศักยภาพในตัวน้องออมสินออกมาได้เยอะมากๆเลย ยังไงรอติดตามนะทุกคน รอติดตามดูโค้ชอ๊อตจะดึงศักยภาพของออมสินออกมาได้สักแค่ไหน ยังไงฝากเป็นกำลังใจให้ทั้งนักกีฬาวอลเลย์บอล ทั้งสตาฟโค้ชนะทุกคน แล้วก็แฟนคลับวอลเลย์บอลทุกคนเอาใจช่วย เอาใจช่วยมากๆเลยทุกคน ดีใจกับน้องมากนะคะทุกคนจ๋า เดี๋ยวเรามาฟังช่วงสุดท้ายที่น้องให้สัมภาษณ์หลังจากถูกเรียกตัวกลับเข้ามาในทีมชาติอีกรอบหนึ่งกันเลยนะคะ ใครมีความคิดเห็นยังไงพูดคุยกันได้นะคะ ช่องนี้ไม่ดราม่านะทุกคนไม่ชอบดราม่าให้กำลังใจ มากกว่าแลกเปลี่ยนความคิดเห็นแชร์กันทุกคนแลกเปลี่ยนกันยังไงคอมเมนต์พูดคุยกันได้นะจ๊ะเรามาฟังช่วงสุดท้ายที่น้องออมสินศศิภาพรให้สัมภาษณ์กันเลยดีกว่าค่ะ
อาจารย์ออสค่ะที่ยังให้โอกาสหนูได้เข้ามาพัฒนาตัวเอง แล้วก็โชว์ศักยภาพตัวเองค่ะ มันมีช่วงเวลาที่หนูซ้อมแล้วก็ไปแข่งที่ฟิลิปปินส์ค่ะ ก็รู้สึกว่า ถ้าเกิดอาจารย์ออสดูอะเผื่อ เขาอาจจะเรียกหนูกลับมาเงี้ยก็คือทำให้เต็มที่ค่ะ แล้วช่วงนั้นน่ะหนูที่หนูเคยให้สัมภาษณ์ไปว่าจิตใจหนูอะไม่ค่อยโอเค ตอนนี้มันก็โอเคขึ้นมาแล้วค่ะ รู้สึกว่าตัวเองนิ่งขึ้นแล้วก็มีความกล้ามากขึ้นค่ะ ก็แค่คิดว่าทำยังไงก็ได้ให้เราได้มายืนตรงนี้อีกครั้งหนึ่งค่ะ ความกลัวมันก็เลยหายไปก็เลยมีแต่ความพยายามค่ะ แล้วก็ความมุ่งมั่นเพิ่มมากขึ้นกว่าเดิมค่ะ แล้วก็คิดว่าถ้าเกิดเราเข้ามาอยู่ตรงนี้เราก็ควรที่จะทำให้มันดีดีกว่าเดิมอะ
การได้ร่วมงานกับอาจารย์ออสครั้งแรก
ก็รู้สึกตื่นเต้นค่ะ แล้วก็คิดว่าน่าจะเหนื่อยมากๆ แน่ ๆ เลย เพราะว่าจากที่ฟังน้องๆก็ซ้อมหนักค่ะ ค่ะก็อยากขอบคุณพี่ๆทางบ้านก่อนเลยนะคะ อย่างแรกที่ เปิดใจแล้วก็อยากให้พี่ทางบ้าน ให้กำลังใจหนูแล้วก็ทีมชาตินะคะ ให้มีแรงในการต่อสู้ค่ะ ทุกๆแมตช์ทุกๆรายการอยากให้พี่ๆทางบ้านส่งกำลังใจมาเยอะๆนะคะ ขอบคุณค่ะ